สวัสดีครับช่องมูเตลูวันนี้นะครับจะมาชมความจะมาเล่าพูดถึงความเี้ยนความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ปรางทองที่ทํานาจากต้นตะเคียนทั้งคนนะครับเราเดี๋ยมาคุยกับหลวงพ่อเลิศจเจ้าอาวาสวัดปราโมทน,นะครับว่าท่านได้มาอย่างไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ะ้าจารย์เล่านะครับว่า ตำนานเจ้าแม่เจ้าแม่ปลางทองมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยกับพอาจารย์ครับตอนนี้ไม่มีช่างภาพนะครับก็ลําบากนิดนึงนะครับนราบนสักการพระอาจารย์ครับครับพระอาจารย์ครับวัดปะก่อนอื่นนะครับแนะนําก่อนวัดปาโมดอยู่ตรงไหนของบางคนทีอยู่เขตติดต่อกำเอิเพียงจังหวัดราชบุรีครับครับผมเขตติดต่อครับอันนี้เจ้าแม่บางทอง มาได้ยังไงครับอาจารย์ผมมาก่อนผมผมมาเป็นเจ้าวาดพศสองร้อยสี่บห้าก็ก็มีแล้วเดี๋ยวก่อนมาก่อนพระอาจารย์อีกอ่าครับแต่แรกเป็นวิหารเล็กเล็ก,ลกครับผมวิหารเล็กๆ็กแล้วก็เนี่ยคุณเจเลยคุณมทสงเนี่ยสมจิตเนี่ยครับผมเจ้าของไม่กิมไลอ่ะครับผมของฝาพเพชรบุรีอ่ะครับผมท่านมาสร้างไว้ให้ท่านได้อะไรไป ไม่ทราบครับให้เงินมาผมมาล้านหนึ่งมั้งสร้างให้มาล้านหนึ่งสร้างเนี่ยให้มาล้านหนึ่งอ่ครับให้มาสร้างเนี่ยเนี่เสานี่เสาไม่สักทางนั้นทงั้ต้นละสองแสนครับผมเนี่เสาไม่สักต้นละสองแสนสองแสนหกต้นเนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆครับรอาจารย์ครับเจ้าแม่ปรางทองเจ้าแม่เจ้าแม่คงคาหรือเจ้าแม่ปางทองเจ้านี่แม่ปางทองอยู่นี่ข้างบนเป็นเจ้าแม่กลางทองเท่าก็เอามาให้อีกล้ครับอ่ครับเดี๋ยวก่อนเจ้าแม่ปางทองนี่คือรูปนี่รูปเล็กและรูปเล็กนี่ครับรูปเล็กนี่ครับครับ เจาแม่องคานข้างบนนึงครับแล้วก็คนคนมาถวายก็คือคุณสมจิตเนี่ยแหละครับบุญประเสริฐเนี่ยเจ้าแม่องคานเนี่ยครับเจ้าแม่องคานเนี่ยเอามาให้มาถวายที่วัดปะโมทครับครับผมเอาเงินมาให้ด้วยครับเงินให้เป็นล้านมาสร้างเนี่ยนี่นะครับเจ้าแม่ปางทองนี่คือเก่าแก่มานานแล้วครับตอนนั้นเป็นวิหารเก่าๆครับนี่นะครับฮะเจ้าแม่องคานเนี่ยครับต้องต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับอุปกรณ์ไม่พร้อมนิดนึงนะครับ นี่คือนี่เจ้าแม่ปางทองครับครับใช่ครับอันนี้คนมาขออะไรครับพระอาจารย์คนก็มาขอกันเาไม่ทราบมาขออะไรครับเขาก็มามากลางคืนมากลางคืนกันครับที่วันนี้เปิดเข้าได้หรือครับกลางคืนก็ไม่เกินสามทุ่มนครับไม่เกินสามทุ่มมาได้ครับครับนี่นะครับเจ้าแม่ปางทองครับเป็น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 ไม้หรือเป็นอะไรครับพระอาจารย์น่าจะเป็นปูนครับเป็นปูนนะครับมาเก่ามาก่อนมากอนผมมากนพระอาจารย์อ่ามาทีนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ผมก็เรื้วิหารเก่าออกสร้างใหม่หน่อยสร้างใหม่ก็คุณโยมาอะไรนะเจ้าลูกสาวแม่คิมไล้อ่ะครับผมเอาตังมาถวายให้ผมแล้วก็เอาเนี่ยมาให้ด้วยอ่าเจ้าแม่ตเกเยอ่าเจ้าแม่ฟังอ่าเจ้าแม่คงคามาตอนไหนครับมามาตอนที่สร้างวิหารเนี่ยครับครับผมสร้างสร้างวิหารมาจากทางไหนครับพระอาจารย์แม่คิมไลลูกสาวแม่คิมไลเอามาให้ครับครับผมครับเขาขอไว้บ้านไม่ได้ดิเนี่ยครับ ไม่ทราบที่แรกอยู่ที่บ้านเขาครับครับผมแล้วก็เขามาเลยมาถวายผมนี่นะครับแล้วถวายเจาะจงที่วัดปาโมดอ่าแล้วให้ตังมาเป็นให้ล้านนึงครับเป็นล้านนะครับให้มาสร้างวิหารอ่าให้มันเนี่ยนี่นะครับก็คือพระอาจารย์คนมาขอพรอะไรหรือขอทุกอย่างไม่รู้เขาไม่ทราบเผาครับครับผมนี่นะครับแล้วแต่ใครจะมาขอพรนะครับไม่มีที่ไหนครับหม่ได้ทแขาใหญ่อะไนี้ไม่มีครับไม่เคยเชิดที่ไหนนี่นะครับแห่งเดียวที่วัดปาโมดเลยนะครับ แกะจากไม้เข้าใจว่าแกะจากไม้ต้นเดียวนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตำนานความอร่อยของท้าวัดปาโมดนะครับที่ะอาจารย์คุยนักคุยหนานะครับความอร่อยของวัดปาโมดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่นะครับเตานี้ถูกใช้งานมาเดี๋ยวเราจะเล่านะครับโอ้โหนานมากนี่นะครับเตาเงินล้านโอ้โหหลายล้านครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเตานี้เป็นเตาเงินล้านนะครับเตาโบราณเงินล้านนะครับคือต้องขออภัยเรื่องการถ่ายภาพนิดนึงนะครับคือ นี่นะครับเราจะพาถูเตาเงินล้านนะครับหนึ่งปีทําแค่ครั้งเดียวครับพระอาจารย์ครับอันนหนทาไมถึงเตาเงินล้านยังไงครับก็เป็นเตาที่นึ่งมะพร้าวสังขยาที่ต้องเข้าคิวกันซื้อครับครับผมเป็นสังขยาที่นี่มะพร้าวสังขยาที่มีฟาร,ร์มอร่อยอร่อยมากครับรสชาตินี้กลมกลมมันอันนี้เตานี้นึ่งมาตั้งกีป่ปีกันกี่ปีแล้วครับโอ้มากนผมเหมือนกัน เตานี้อยู่ก่อนพระอาจารย์เป็นชาววัดมาก่อนผมมาก่อนหรือมาก่อนเกิดมามาก่อนผมสร้างเาสมัยกี่ปีแล้วไม่ทราบผมไม่เคยครับมาก่อนผมอันนี้เขาใช้ทําอะไรครับพระอาจารย์ไปนึ่งใบหนึ่งว่าพระสังกะยาครับเขาใส่ฟื้นตรงไหนครับใส่พื้นตรงนี้ครับตรงนี้ปีจะทําแค่ครั้งเดียวครับตั้งแต่จะทําก่อนหนึ่งสองวันครับประมาณสิบสิบค่ำจะลงมือทํานะสิบค่ำสิบค่ำในพวกสิบทำสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำเนี่ยพวก ที่จะเอาไปแจกไครเขาจะมาสั่งไว้ก่อนอครับแล้วจะเริ่มขายก็สิบสองคนอื่นมีโอกาสจะซื้อได้ก็สิบสิบสองข้า1สิบสามข้ามสิบสี่ข้ามสิบห้าข้าอะไรับสิบข้าช่วงออกออกวันจ๋าครับขึ้นเดือนสิบเอ็ดคือใครเขาจะสุกดีสองวันถ้าพวกนั้นคือว่าพวกที่ต้องการญาติโยมชาววัดประโมทเนี่ยครใครจะเอาไปแจกก็มาสั่งไว้ก่อนเลยครับ 2> 2สองวันสองวันถึงได้อ่าครับต้องสั่งไว้สองวันแล้วทีหลังก็จะขายแล้วเข้างานก็ขายแล้วครับ ขายคนละร้อยลูกสองร้อยลูกอะไรนั่นขก็มาสั่ง้ว่าขาเท่าไหร่ครับอาจารย์ก็ลูกสามสามลูกร้อยมะพร้าวนะครับขายได้เป็นล้านนะครับฮะสามลูกร้อยครับอร่อยมากเป็นอร่อยมากพระอาจารย์พระอาจารย์พูดว่าขายขนมได้เป็นล้านเป็นล้านครับล้านฝ้าด้วยครับในงานในงานประจำปีเนี่ยห้าวันน่นคือเพราะเพราะเขาหวานอย่างเดียวเนี่ยครับเดี๋ยวในวันงานนะครับผมจะมาตั้งแต่วันแรกเลยนะเพื่อมาชิมของหวานครับโอ้โห ยิ่งฝอยเนี่ยมันไม่เหมือนฝอยที่อื่นครับเป็นฝอยทองเลยป่ะฝอยทองครับมันกินแล้วมันนัวมันนุ่มมันหวานมันอร่อยอร่อยครับแล้วมีน้ําเย็นสักขวดหนึ่งนะโอ้โหกินไปนะมันแล้วลูกทุบนี่มันนัวมันไม่สักขยาคอครับมันต้องเข้าคิวขนาดนั้นเลยหรอมีตังมีตังก็ซื้อไม่ได้ครับมาถึงวัดเนี่ยผมมาถึงปุ๊บไม่มีทางไม่มีทางครับมะพร้าวสังขยานี่หมดสิทธิ์ครับมะพร้าวสังขยาเนี่ยนะครับหมดสิทธิ์ครับมีตังก็ซื้อไม่ได้คนข้าวัดท่าน อย่มามานั่นไม่ได้ครับฟังฟังฟังเหมือนเรื่องโกหกนะครับครับเวลาเขาขายกันผมก็มาอยู่แล้วตรงนี้ผมก็หลบไปที่อื่นทำไมเพือดี๋ยวมีคนมาขอสิทธิ์เหรอใช่ครับผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พระอาจารย์เลิกขอก่อนไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องให้ให้เกียรติคนที่ทําขายครับพระอาจารย์ครับอ่ามาพงมาพราวนี่เราได้มาจากไหนครับเด้งอรับผมที่นี่ดีอย่างทนมนุษย์ที่นี่ครับคนที่นี่มีคุณสมบัติมีคุณภาพในการทําของหวานของหวานนี่อร่อยอร่อยมากครับ พวกมะพร้าวมะเพินี้เราต้องซื้อหรือต้องซื้อบ้างหรือช่วยบ้างซื้อครับถ้าถ้าเราไม่ซื้อช่วยบ้างเนี่ยมันมีผลปัญหาคือมันแก่บ้างอ่อนบ้างถ้าถ้าเขามาให้อ่ะผลกระทบมันมีถ้าเราต้องไปสั่งเขาว่าพ้ารุ่นนี้ลักษณะนี้นี้นะเราจะได้ของที่มีคุณภาพคือถ้าให้ญาติโยมมาร่วมทําบุญด้วยอ่อนบ้างแก่บ้างอ่อนบ้างแก่บ้างครับคุณภาพไม่ได้แสดงว่าตอนแรกๆเราเปิดโอเพ่นทุกหูเดิ่มเปิดไปแล้วเคยเคยเปิดมาแล้วใครใครมีมะพร้าวอะไรก็มาก็ยังอร่อยอยู่นั่นแหละอร่อยมันไม่จริงอ่าอ มันมีอ่อนมีแก่พักหลังๆนี้ซื้อหมดเลยอ่าใช่วางไปแล้วต้องเป็นลักษณะนี้นี้นะครับอปีปีหนึ่งใช้มะพร้าวกี่พันครับโอ้ไหหลายหมื่นอย่พวกก็เป็นพันนี่จะขายได้เป็นล้านๆได้ต้องใช้ประมานหมื่นไม้เป็นักไรหมื่นครับพูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันงานเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าหลายหมื่นครับไม่ให้ใช้มะพร้าวเป็นหมื่นหล่หมื่นครับหลาหมื่นไม่ให้เป็นหมื่นช่วงนั้นมะพร้าวขาดไหมหรือไม่ขาดไม่ขาดครับช่วงนั้นเป็นอแอนจริงจริง มันจะลงให้น่อยครับนี่นะครับสามลูกมันคือสามลูกร้อยครับสามลูกร้อยก็ยืนพื้นราคานี้มานานยังครับก็ไม่นานเนี้ยไม่นานเนี้ยอย่าด่ครับนี่นะครับเตานี้เผามาเป็นได้เงินไปเป็นร้อยล้านแล้วสิไม่ถึงครับก็ห้าหกสิบล้านก็หลายสิบล้านครับหลายสิบล้านหลายสิบล้านครับพูดไปเหมือนโกหกนะครับเดี๋ยวออกพรรษาปีนี้จะมาพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่ามาเผาเป็นเตาที่ที่หาเงินได้เก่งมากครับผม แล้วคนต้องเข้าคิวกินมีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ครับอาจารย์ครับมีคนมาจะลืมไหมอันนี้เคยคิดลืไม่ได้ไม่ได้ต้องอนุรักษ์ไปเลยครับอันนี้ยังไงตั้งอื่นได้แต่ต้องไว้ว่าครั้งหนึ่งวัดมดมีชื่อเสียงเช่นนี้ต้องทํเอาไว้ครับอันนี้ต้องเอาไว้เลยต้องเอาไว้ครับผมถ้าจะสร้างนี่ไว้ผมต้องต้องเปนนี่ไว้เลยว่าถ้าจะสร้างอะไรตรงนี้ตรงนี้ต้องเว้นไว้ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดขายวัดมดที่เป็นอมตะเป็นเตาเตาเตาที่เตาสร้างสร้างชื่อเลยครับแล้วทำแล้วก็ปีทำแค่ครั้งเดียวด้วยเนี่ย เนี่ยนะครับก็เชิญชวนกันนะครับช่วงออกพรรษาผมจะมาอ่ยมากครับผมจะมาวันแรกนะครับเพื่อที่จะให้คนมีโอกาสได้บามาดูอีกเจ็ดวันที่อีกสามวันที่อีกห้าวันที่เหลือครับเพราะฉะนั้นมีคนขอให้ยืดงานงานขายมะพราวนี่ไหมงานขายขนมสั่งได้ทำไม่ได้ครับกําลังคนเราไม่ได้ครับผมมันล้าเราทามันเราไม่ใช่เครื่องจักรอ๋อเราเราใช้อาสาสมัครด้วยแล้วก็ให้ติดน้ําใจนิดหน่อยไม่โดยมากไม่ได้ให้เลยครับไม่ได้ให้เลยอ่าให้เหมือนกันให้ให้เหมือนกันแต่ว่าน้อยมากครับผมน้อยมาก นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์นะครับคนทาก็เป็นคนแก่อายุมากๆแล้วสังขารก็ร่่งโรยและทําด้วยใจเลยครับครับผมครับอ๋อเป็นอาสาสมัครทางนั้นส่วนมากเลยครับนี่นะครับอาจารย์ครับทุกวันนี้ที่วัดมีกิจกรรมบุญอะไรบ้างครับบุญเช่นไรครับอาอาทาบุญตอนแต่อามาตัดผมรอยเคาะอะไรเงี้ยบ้างครับผมอ๋อก็มีตัดผมรอยเคาะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งเริ่มสิบโมงครึ่งครับผมกว่าจะเสร็จก็ใกล้ๆบ่ายโมงครับใกล้ๆบ่ายโมงครับใช้เวลาสวดนานมากนานนะก็ทำจักเต็มัเจ็ดตำนานสิบสองตำเจ็ดตำนานสิบสองตำนานแล้วก็บดขัดแล้วก็อ่านองค์การครับอาจารย์ครับอาจารย์ทําไมถึงเวลาเทศสอนใครเนี่ยจะให้คนทําบุญกับพ่อแม่ก่อนคนที่คนที่มีบุญคุณกับเรามากที่สุดในโลกนี้ไม่มีใครเกินพ่อแม่ละครับครับผมเราเกิดมาได้ก็เพราะพ่อแม่ครับผม ไม่มีใครในโลกนี้ยังไงก็ให้แค่เราเกิดแค่ให้เราเกิดและมีคนเลี้ยงต่อแกเราให้ร่างกายเราสมอะกบผมว่านี่ก็บุญคนแล้วนี่ไม่ต้องไปทาบุญกับเกจีที่ไหนก่อนเลยไอทำที่บ้านก่อนเลยที่หลังมาหาพระอาจารย์หลวงพ่อเลิศเนี้ยมาที่หลังเลยยมาที่หลังเลยถ้าไม่สบายใจแล้วค่อยมาถ้าเลี้ยงพ่อแม่ไม่อิ่มนะครับไม่ต้องมาทําบุญที่วัดเพราะแม่สาคัญมากครับผมเทศให้งานศพทุกอย่างอ่ะงานเทศเรื่องพ่อแม่หมดงานศพเออได้พ่อพ่อแม่ าเราไม่มีพ่อแม่เราก็ไม่ได้เกิดเกิดเป็นคนมนุษย์นี่มันแสงสุนทรเสริจลาบยศสรรเซร์ญมันรอยอยู่อาหารมันรอยทุกอย่างมันรอหมดครับครับมีเกิดเป็นคนเท่านั้นครับจึงจะมีการพัฒนาอันได้เพราะความต้องการของมนุษย์มีอย่างเดียวจะเป็นเทวดาเป็นพรหมก็มาจากมนุษย์ทั้งนั้นจะเป็นพุทธเจ้าก็พทธเจ้าก็มาจากมนุษย์จะเป็นนายกรัรมรีก็มนุษย์อังเสถียาจกเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนที่มีบุญคุณกับเราที่สุดก็คือพ่อพ่อและแม่ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้นะครับผมจะถามเรื่องนโมตัสยะง่ายๆเลยนะครับคือเราไปไปท่องระถายากๆแต่หลวงพ่อเลิศเนี่ยครับจะบอกว่าแค่นโมตัสสะสามารถป้องกันภัยในยามที่เราหลับนอนได้พระอาจารย์อธิบายฟังนิดนึงครับ,รบอาจมะบอว่าคุณโยไปนอนที่ไหนก็ตามไปกลางเต็นท์นอนอยู่ในกต็ตามเพื่องก็ว่านโมสามจบเมื่อนโมสามจบเพื่องก็ยื่นมือ,อ,อไปทางทิศไหนก็ได้ท่องนโมตัตย์สามจบแล้วแล้วก็ยื่นมือไปที่ไหนก็ได้แล้วก็กั้นหายใจท่อง นโมตัสสะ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 ต้องใส่พลังไปเลยแม่นโมตัสสะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอาผมไม่มีพลังต้องมีต้องมีพลังต้องเข้มแข็งหน่อยต้องเข้มแข็งครับต้องเข้มแข็งเลยใส่พลังไปเลยไม่ใส่ไม่สะบทเดียวมันช่วยอะไรได้ครับพรอาจารย์ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นเป็นเทวดาของมนุษย์ทั้งหลายอยู่แล้วครับผมนี่นะครับ โมตรสสะถ้าใครมไ,ไ,ไม่ได้อะไรเลยนะครับป้องกันภัยตัวเองเวลายามหลับนอนได้ครับแต่ว่าต่ทีไม่อั้มแน่นอนไม่อั้มแต่ต้องต้องมีคิดนะว่าต้องใช้สมาธินิดหนึ่งตอนโมตัะสะเนี่ยต้องมีสมาธินีดน่อยที่ทำี้โมตระทะไม่ได้ไม่ได้ครับไม,ไม่ไม่มีพลังครับมไม่มีพลังจิตไม่มีพลังงานอะไรลงมาเลยตรงตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของใครครับอาจารย์ในการกวาดของพระชื่อว่าพระปัก หลวงพี่ปักนี่นะครับก็ตรงนี้ก็อีกรูปหนึ่งในการกวาดครับครับครับแล้วก็ถ้าทั้งบริเวณวัดนี้เป็นหน้าที่ของพระทั้งหมดเออครับครับก็มีที่หลวงพ่อโตก็มีคารวะที่เราจ้างไว้เฝ้าหลวงพ่อโตดูแลอยู่ครับผมคนหนึ่งครับแค่นั้นเองครับความสะอาดภายในวัดนะครับพระทาจริงๆนะครับถ้ามาตอนกลางวันกลางวันนะครับไอ้เช้าเช้ามืดเราจะเห็นพระทำครับครับหรือตอนเย็นตอนเย็นก็มีครับตอนเย็นฝัดเช้าย็นหรฝัดฝัดฝัดเช้าเดี๋ยวมันจะฝัดเช้าเย็นนี่นะครับคือวัด ยิ่งกว้างนะครับพระยิ่งต้องขวานะครับครับพระอาจารย์นฝาดวัดผิดศีลไหมไม่ผิดหรอกครับมันเป็นคิดจะวัดไมหลายคนบอกว่าพระไม่ควรฝาดวัดไม่ควรล้างห้องน้ําไม่ควรทําอะไรไอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปติดยึดแค่นั้นครับห้องน้ห้องน้าต้องําควรล้าง,งของที่วัดถของที่บ้านนี่ไม่ําควรล้างครับของที่วัดต้องล้างหมดรับต้องทาหมดนี่นะครับห้องน้ําที่อยู่ด้านหลังนี้วัดพระล้างหมดโอ้เดีวพระจะล้างหมด เลยมาพระจันล้างที่ก็คารวาช่วยล้างบางทีก็คนก็มาช่วยล้างใครจะมีจิตอาสามาช่วยล้างหลวงพ่อไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ปกติแล้วพระทำครับนี่นะครับขอบคุณเอฟซีที่ติดตามนะครับวัดป่าโมดก็ปักหมุดหรือค้นหาในเว็บในคูเกิลในคูเกิลแมปหรือในเฟซบุ๊กนะครับจะเจอกิจกรรมบุญและก็ติดต่อกันทางเฟซบุ๊กนแหละนะครับขอบคุณมากครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับเจริญเจริญพร